สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนักเรียนชั้นม หนึ่ง สู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ โดยครูอ้อยกับครูนัทนะคะ จะให้ความรู้ในห้องเรียนนี้นะคะ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ขอให้นักเรียนของครูอ้อยทุกคนนะคะ ดูแลตนเองให้ปลอดภัยจากสถานการณ์นี้กันทุกคนเลยนะคะ เราจะพบกันทุกวันอังคารของในแต่ละสัปดาห์ตลอดภาคเรียนนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ในวันนี้ครูจะสอนในเรื่องของทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งสืบเนื่องจากครั้งที่แล้วที่ครูมอบหมายงานให้นักเรียนไปทำที่บ้านนะคะ ในหัวข้อความหมายหรือความสำคัญของวิทยาศาสตร์ แล้วก็กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ครูขอทบทวนว่าที่นักเรียนไปศึกษาหาความรู้มาจากครูมอบหมายงานให้เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจกันแค่ไหนนะคะ เอ่อวิทยาศาสตร์หมายถึงนะคะ หมายถึงความรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในธรรมชาติ และมีขบวนการค้นคว้าหาความรู้อย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระเบียบแบบแผนนะคะ สามารถพิสูจน์ได้มีเหตุผลนะคะ เราสามารถพิสูจน์ได้ ถ้าความเชื่อหรือเรื่องราวต่างๆที่เล่าต่อๆกันมา นักเรียนคิดว่าเป็นวิทยาศาสตร์หรือไม่นะคะ นักเรียนนะ เอาครูจะเล่าให้ฟังนะ ครูมีประสบการณ์เอ่อเล่าในเรื่องของความเชื่อนะคะ ในสมัยครูเป็นเด็กเนาะ เอ่อในสมัยก่อนนั้นนะ ถ้าเกิดมีการเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติในเรื่องของจันทรุปราคา หรือสุริยุปราคาเนี่ยนะคะ ผู้ปกครองพ่อแม่ของครูนะคะนะคะ หรือว่าเอ่อหมู่บ้านที่ครูอยู่เนี่ย ก็จะมีความเชื่อในเรื่องนี้ว่ามันเกิดจากราหูอมจันทร์นะคะ ทำยังไงก็ได้ให้เกิดเสียงดังนะคะ เพื่อให้เขาคายดวงจันทร์ออกมานะคะ ที่บ้านครูเป็นเด็กๆ ครูก็จะมีความรู้สึกว่า โอ้ยวันนี้นะคะ ตื่นเต้นแล้วก็สนุกสนานมากเนาะ ก็จะมีการเอ่อตีเกาะเคาะไม้ แต่บ้านครูเนี่ยไม่มีเอ่อไม่มีอุปกรณ์อะไรนอกจากปี๊บนะคะ พี่น้องทุกคนหลายคนหรือหลายๆคนที่อยู่บ้านติดๆกันน่ะ ก็จะเอาปี๊บมาตี เอาเกาะ เอาไม้มาเคาะ ปัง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  ทำยังไงก็ได้ให้เสียงดังมากๆ เพื่อให้ดินได้ยินไปถึงเอ่อข้างบนเลยค่ะนะคะ เพื่อให้ราหูเนี่ยคายดวงจันทร์ออกมานะคะ ก็เป็นความเชื่อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะวิ่งวิ่งไปเคาะต้นไม้แล้วร้องว่า ดอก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 นะคะ ไปไปต้นนู้นต้นนี้นะคะ เพื่อให้ มีความเชื่อว่าต้นไม้นั่นน่ะจะดกด้วย แต่ปัจจุบันนี้ความเชื่อก็ยังมีอยู่นะคะ นักเรียนนะคะ จะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้ไม่ได้มีละ ตีปี๊บหรือไปเคาะไม้แต่ปัจจุบันนี้ นะคะเสียงดังกว่านั้นมีการยิงปืนขึ้นฟ้านะคะในแต่ละบ้านครูนะคะที่อยู่รอบรอบรอบบ้านใกล้เคียงกันนะคะเป็นวันที่เอาปืนเนี่ยออกมาปะทะเสียงกันเลยนะคะก็จะมีความเชื่อเรื่องนี้อยู่นะคะนักเรียนซึ่งตรงนี้ความเชื่อตรงนี้ปัจจุบันนี้นะคะ มีความเชื่อทางวิทยาศาสตร์ นะคะความเชื่อเก่าๆก็เริ่มถอยน้อยลงไปนะคะในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยต้องสามารถพิสูจน์ได้ในการเกิดจันทรุปราคาเนี่ยก็เกิดจากดวงอาทิตย์โลกดวงจันทร์นะคะมีการโคจรมาอยู่ในแนวเดียวกันนะคะโลกเนี่ยบังดวงจันทร์นะคะอันนี้เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่เราสามารถนะคะตรวจสอบแล้วก็พิสูจน์นะคะมีเหตุผลชัดเจนอย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีการเชื่อเรื่องผีอีกนะคะนักเรียนคิดว่าผีมีจริงหรือไม่ นะคะนักเรียนตอนครูเป็นเด็กๆนี่ก็กลัวผีมากเลยแต่ปัจจุบันนี้โตมาแล้วก็มีเหตุผลขึ้นนะคะก็จะไม่เอ่อไม่ได้ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะคะ นะในเรื่องของผีนี่กลัวกันไหม เออผีนักเรียนเคยเห็นผีกันไหมคะนักเรียนผีเป็นวิทยาศาสตร์ไหมคะวิญญาณมีจริงหรือไม่ถ้าเราพิสูจน์ไม่ได้นะคะไม่สามารถพิสูจน์ได้เราก็ไม่นับความเชื่อนี้ว่าเป็นวิทยาศาสตร์นะคะนักเรียนพอเข้าใจความหมายของวิทยาศาสตร์กันมาบ้างหรือยังนะคะก็คือสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในธรรมชาติมีการหาความรู้อย่างเป็นขั้นตอนมีระเบียบแล้วก็แบบแผนนะคะสามารถพิสูจน์ได้เพราะฉะนั้นความเชื่อต่างๆนะคะที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้เราก็จะไม่ถือว่าเป็นวิทยาศาสตร์นะคะวิทยาศาสตร์มีประโยชน์ในการดำรงชีวิตของมนุษย์มากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคหรือว่าการสื่อสารเนี่ยล้วนสร้างสรรค์มาโดยใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์เป็นพื้นฐานทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นจะกล่าวได้ว่าวิทยาศาสตร์เป็นจุดเริ่มต้นของเทคโนโลยีนะคะที่อำนวยความสะดวกแก่มนุษย์เรามาจนถึงปัจจุบันนี้ทีนี้ในการศึกษาซึ่งจะได้มาความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ย มันก็จะต้องมีขบวนการนะคะขบวนการมีอะไรบ้างนะคะขบวนการประการแรกเลยในเรื่องของการสังเกตการสังเกตนะคะก่อให้เกิดปัญหาใช่ไหมคะการสังเกตก็จะนำไปสู่การสงสัย นะคะนำไปหาเอ่อการ หาคำอธิบายในข้อสงสัยนั้นอันนี้ก็คือขั้นตอนกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะประการแรกเลยนะคะ ในขั้นตอนที่สองเมื่อเราเกิดการสังเกตแล้วเราเกิดปัญหาขึ้นเราก็จะต้องมีการตั้งสมมุติฐานสมมุติฐานคืออะไรนะคะนักเรียนนะคะสมมุติฐานนะคะเป็นการสร้างคำอธิบายหรือหาคำตอบไว้ล่วงหน้านะคะสมมติฐานนี้ไม่จำเป็นจะต้องถูกต้องเสมอไปนะคะนักเรียนอย่างเช่นสมมุติว่าเออเราจะมีการทดลองว่าไข่จมหรือว่าไข่ลอยเราก็อาจจะตั้งสมมติฐานว่าอ้าว นักเรียนคิดว่าเมื่อเอาไข่ใส่ลงไปในน้ำแล้วเนี่ยไข่จะจมหรือว่าจะลอย เราจะตั้งสมมติฐานเมื่อนำไข่ใส่ลงไปในน้ำไข่จะจมน้ำหรือเมื่อนำไข่ใส่ลงไปในน้ำไข่จะลอยน้ำใช่ไหมคะตรงนี้ก็เป็นเอ่อเป็นการตั้งสมมติฐานในขั้นต่อไปของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เราก็จะต้องมีการวางแผนนะคะมีการวางแผนสำรวจหรือว่าทดลองว่าสมมติฐานของเรานั้นน่ะถูกต้องหรือไม่เราก็ต้องทดลองใช่ไหมคะนะการทดลองนี้เราอาจจะทำซ้ำหลายๆครั้งนะคะเพื่อความถูกต้องแล้วก็ความแม่นยำนะคะว่าเอ่อทดลองนี้ เอ่อเป็นไปตามสมมติฐานหรือไม่ นะคะในหัวข้อของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในข้อที่สี่นะคะก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลและก็การสร้างคำอธิบายเมื่อเราทดลองเสร็จแล้วเราก็ต้องมาวิเคราะห์ข้อมูลใช่ไหมคะว่าเป็นไปตาม การตั้งสมมติฐานไหม นะคะเมื่อเราวิเคราะห์ข้อมูลเสร็จแล้วเราก็จะมีการสรุปผลนะคะคำตอบที่ได้นะคะว่าถูกต้องไหม นะคะที่เราเอ่อ <coughs> ได้ทำการทดลองมาเพราะฉะนั้นนะคะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ทั้งห้าขั้นตอนนี้นะคะนักเรียนเป็นกระบวนการที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ย นะคะมีขั้นตอนต่างๆตรงนี้เพื่อให้ได้ความรู้มานะคะซึ่งความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะคะอันนี้ก็เป็นการทบทวนบทเรียนนะคะในเรื่องของความหมายของวิทยาศาสตร์ความสำคัญของวิทยาศาสตร์นะคะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในชั่วโมงนี้ครูจะสอนในเรื่องของทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อันนี้นะคะปัจจุบันนี้เรามีทั้งหมด สิบสี่ ทักษะนะคะจากเดิมของเรามี สิบสาม ทักษะในการปรับปรุงหลักสูตรใหม่เราก็จะเพิ่มมาอีกหนึ่งทักษะคือทักษะในเรื่องของการสร้างแบบจำลองนะคะทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เราก็ได้เรียนมาแล้วนะคะในระดับประถมคุณครูก็จะอธิบายให้นักเรียนฟังคร่าวๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะทักษะแรกเลยก็คือทักษะการสังเกตนะคะเป็นการใช้ประสาทสัมผัส เอ่อทั้งห้าของเราหรือว่าประสาทสัมผัสส่วนใดส่วนหนึ่งการสังเกตเนี่ยใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าประสาทสัมผัสทั้งห้าก็มีตาหูจมูกลิ้นแล้วก็ผิวกายตามีไว้ทำไมคะลูกเอาไว้ดูหูก็มีไว้ฟังจมูกก็มีไว้ดมกลิ่นนะคะลิ้นก็มีไว้ทำไมคะลูกลิ้มรสนะคะกายก็ประสาทสัมผัสทางกายก็ไว้สัมผัสนะคะอันนี้ในเรื่องของทักษะการสังเกตนะคะทักษะที่สองนะคะที่เกี่ยวข้องกับการสังเกตก็ได้แก่ทักษะการวัดค่ะทักษะการวัดก็จะเป็นการเลือกใช้เครื่องมือนะคะในการวัดปริมาณต่างๆอาจจะมาออกมาเป็นตัวเลขแล้วก็เราจะต้องระบุหน่วยที่วัดได้อย่างถูกต้องนะคะนะต่อไปเป็นทักษะการจำแนกประเภททักษะที่สามของเรานะคะการจำแนกประเภทนี้การเป็นการจำแนกนะคะการจัดพวกจัดเป็นจัดเป็นกลุ่มของวัตถุอาจจะใช้ความ ใช้เกณฑ์นะคะต้องมีเกณฑ์เกณฑ์ความเหมือนหรือว่าเกณฑ์ความแตกต่างเช่นเป็นกลุ่มพืชเป็นกลุ่มสัตว์หรือว่าเป็นกลุ่มทั้งพืชหรือสัตว์นะคะทักษะที่สี่เป็นทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space แล้วก็ space กับเวลานะคะ space ก็คือพื้นที่เอ่อ space คือพื้นที่ที่วัตถุนั้นครอบครองนะคะอาจจะเป็นตำแหน่งรูปร่างหรือว่ารูปทรงของวัตถุนั้นนะคะทีนี้การหาความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space ก็เป็นการหาความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกันระหว่างเอ่อพื้นที่ที่วัตถุครอบครอง นั้นนะคะการหาความสัมพันธ์ระหว่าง space ของวัตถุนะคะสัมพันธ์กับเวลาสัมพันธ์กันยังไงก็จะเป็นการหาความสัมพันธ์ นะคะเอ่อสัมพันธ์กันระหว่างพื้นที่ที่วัตถุนั้นครอบครองแล้วก็เวลาที่เปลี่ยนไป นะคะ ต่อไป ทักษะที่ห้าเป็นทักษะการใช้จำนวนทักษะการใช้จำนวนก็จะเกี่ยวข้องกับตัวเลขนะคะนักเรียนนะคะเป็นการที่เอ่อเอาตัวเลขนั้นน่ะนะคะเกี่ยวข้องโดยการเอามาบวกเอามาลบเอามาคูณหรือว่าเอามาหารนะคะมาหาค่าเฉลี่ยอันนี้ก็จะเป็นทักษะข้อที่ห้าในเรื่องของการใช้ จำนวนนะคะต่อไปทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะในข้อต่อไป ก็คือทักษะ ในข้อที่หกการจัดกระทำและการสื่อความหมายข้อมูลเป็นยังไงคะนักเรียนการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลนะคะก็นำเอาผลงานข้อมูลที่ได้จากการสังเกตการวัดหรือการทดลองเนี่ยมาจัดกระทำและสื่อความหมายให้คนอื่นเขาเข้าใจอย่างเช่นนักเรียนเห็นไหมคะสถานการณ์โควิดในปัจจุบันนี้เขาจะมีการรายงานข่าวนะคะออกมาในรูปของเอ่อ แผนผังกราฟอย่างเงี้ยให้รู้ว่า ในวันนี้ ในเดือนนี้นะคะมีจำนวนการติดโควิดมากขึ้นนะคะมากขึ้นแค่ไหนนะคะเราก็จะเห็นกราฟเนี่ยสรุปให้เราดูอย่างชัดเจนเลยนะคะในเรื่องของทักษะกระทำการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลต่อไปก็จะเป็นทักษะที่เจ็ดของเรานะคะการลงความเห็นจากข้อมูลการลงความเห็นจากข้อมูลเป็นยังไงเป็นความเพิ่มความคิดเห็นให้กับข้อมูลที่ได้จากการสังเกตอย่างมีเหตุผลนะคะนักเรียนโดยใช้ความรู้หรือประสบการณ์เดิมของเรามาช่วยนะคะในทักษะที่เจ็ดนี้นะคะต่อไปทักษะที่แปดก็คือทักษะการพยากรณ์นักเรียนรู้จักพยากรณ์ไหมคะเป็นการทำนายนะคะหรือการคาดคะเนคำตอบนะคะโดยอาศัยข้อมูลที่ได้จากการสังเกตหรือข้อมูลจากประสบการณ์ของเรื่องเอ่อที่เกิดขึ้น นะคะนั้นๆนะคะการพยากรณ์ ต่อไปนะคะทักษะที่เก้าเป็นทักษะการตั้งสมมุติฐานการตั้งสมมุติฐานนะคะก็จะเป็นการให้คำอธิบายซึ่งเป็นคำตอบล่วงหน้าก่อนที่จะทำการทดลองซึ่งครูได้อธิบายไปแล้วในเรื่องของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะนะในเรื่องของการตั้งสมมติฐานว่าจะเป็นไปตาม สมมุติฐานที่เราตั้งไว้หรือไม่นะคะ ในการตั้งสมมุติฐานอาจจะมีเอ่อเป็นไปตามหรือไม่เป็นไปตามสมมุติฐานนั้นก็ได้นะคะ ต่อไปทักษะต่อไปก็ได้แก่ทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการนะคะ การกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการก็จะเป็นการกำหนดความหมายหรือขอบเขตของตัวแปรต่างๆที่อยู่ในสมมติฐานของการทดลองให้เกิดการเข้าใจตรงกันนะคะ การกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ ต่อไปก็จะเป็นทักษะการกำหนดและควบคุมตัวแปร การกำหนดและควบคุมตัวแปรเนี่ย ตัวแปรก็จะมีสามตัวนะคะ ได้แก่ตัวแปรต้น ตัวแปรตาม แล้วก็ตัวแปรที่ควบคุมนะคะ เราอาจจะจำง่ายๆว่าตัวแปรต้นก็คือสาเหตุที่ทำให้เกิดผล ตัวแปรตามก็ผล ก็คือผลที่เกิด ผลที่สืบเนื่องมาจากสาเหตุ และตัวแปรที่ควบคุมนะคะ นักเรียนก็เป็นตัวแปรที่เป็นสิ่งที่มีผลต่อการทดลอง เราจะต้องควบคุมไม่ให้การทดลองของเรานั้นน่ะคลาดเคลื่อนนะคะ ในเรื่องของตัวแปร นะคะ การกำหนดและควบคุมตัวแปร ต่อไปทักษะต่อไปนะคะ ก็จะเป็นทักษะการทดลองนะคะ การทดลองนักเรียนก็ทักษะนี้เรารู้จักกันดีเลย เพราะนักเรียนทำการทดลองของครูนะคะ มากันโดยเกือบทุกคาบแล้วนะคะ อันนี้จะไม่อธิบายมากในเรื่องของการทดลองนี้นะคะ มันจะมีสามขั้นตอน เราจะต้องมีการวางแผนการทดลอง เสร็จแล้วเราก็ต้องปฏิบัติการทดลอง พอเราปฏิบัติการทดลองแล้วเราก็ต้องมีการบันทึกผลการทดลองนะคะ อันนี้ทักษะการทดลองนะคะ ต่อไปทักษะทางวิทยาศาสตร์ในข้อที่สิบสามนะคะ ก็คือการตีความหมายข้อมูลและการลงข้อสรุปเป็นยังไงคะทักษะนี้นะคะ ก็เป็นการแปลความหมายข้อมูลที่ได้นำไปสู่ข้อสรุปนั่นเองนะคะ ในข้อที่สิบสามก็คือ เอ่อ เราจะสรุปผลการทดลองยังไงนะคะ ต่อไปทักษะ ทางวิทยาศาสตร์นะคะ ในข้อที่สิบสี่ก็เป็นทักษะใหม่เลยนะคะ ในเรื่องของการสร้างแบบจำลองนะคะ เป็นการสร้างแล้วก็ใช้สิ่งที่ทำขึ้นมาหรือว่าเลียนแบบหรือว่าอธิบายปรากฏการณ์ที่จะศึกษาหรือว่าที่เราสนใจนะคะ ใน สิบสี่ ทักษะนี้ นักเรียนพอเข้าใจหรือไม่นะคะ แล้วเราจะนำทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาใช้ได้อย่างไรบ้างล่ะนักเรียน ต่อไปนี้นะคะ นักเรียนดูซินักเรียนเข้าใจ สิบสี่ ทักษะนี้หรือยังนะคะ ครูคงจะมีกิจกรรมให้นักเรียนทำโดยดูจากวีดีทัศน์นะคะ แล้วนักเรียนก็ลองดูกิจกรรมนี้ประกอบนะคะ ในหนังสือแบบเรียนของเรานะคะ ในหน้าที่สิบนะคะ ในเรื่องของกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง น้ำสีเคลื่อนที่ได้อย่างไรนะคะ ซึ่งในกิจกรรมนี้จะมีวัตถุประสงค์ของกิจกรรมที่สำคัญเลยนะคะ นักเรียนจะต้องสังเกตการทดลอง การเคลื่อนที่ของน้ำสี และนักเรียนจะต้องวิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์ว่าการทดลองเนี่ยใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อะไรบ้างนะคะ ไปทำการทดลองกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพี่บีนะคะ ในรายการ Science Lab Lab ของเด็กช่างคิดค่ะ ห้องทดลองนี้นะคะ จะพาน้องๆมาทดลองวิทยาศาสตร์ ที่น้องๆคิดว่ายากให้กลายเป็นเรื่องง่าย ๆ ค่ะ เราจะมาช่วยกันทดลองตอบคำถามและสรุปผลการทดลองไปพร้อมๆกันค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเราจะมาทดลองเกี่ยวกับน้ำร้อนน้ำเย็นค่ะ น้องๆพอจะจำได้ไหมคะว่า น้ำร้อนหรือน้ำเย็นที่มีความหนาแน่นมากกว่ากัน ถ้าจำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวพี่บีเอาการทดลองครั้งก่อนของเราเนี่ยมาให้น้องๆได้ชมกันก่อนค่ะ ถ้าใครจำการทดลองทั้งสองของเราก่อนหน้านี้ได้นะคะ รับรองว่าวันนี้น้องๆต้องทำสำเร็จแน่นอน ว่าน้ำร้อนหรือน้ำเย็นที่มีความหนาแน่นมากกว่ากันค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ สีผสมอาหารนะคะ จะเป็นสีอะไรก็ได้แล้วแต่น้องๆเลือกเลย การ์ดค่ะ แล้วก็แก้วใสสองใบ แล้วก็น้ำเย็นน้ำร้อน โหอุปกรณ์ไม่ยากเลยใช่ไหมคะน้องๆ แต่ว่าน้องๆ คะ ต้องบอกน้องๆ ก่อนว่านี่ค่ะ มีน้ำร้อนน้องๆ จำเป็นที่จะต้องให้ผู้ปกครองเนี่ยเข้ามาอยู่ดูแลในการทดลองด้วยนะคะ จะได้ไม่เกิดอันตรายค่ะ แต่ก่อนที่จะถึงการทดลองค่ะ ตอนนี้ถึงช่วงเวลาของบูมาบอกแล้วค่ะ ถ้าน้องๆ ได้ขึ้นไปเที่ยวเชียงรายนะคะ ก็อย่าลืมขึ้นไปเที่ยวดอยตุงกันนะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เราจะกลับมาทดลองกัน เพราะที่นี่คือ Science Lab แลบของเด็กช่างคิดสักครู่เดียวค่ะ กลับมาสู่ห้องทดลองของเราแล้วค่ะ และนี่คือช่วงเวลาของการทดลองค่ะ เดี๋ยวเรามาทวนกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง นี่ค่ะ สีผสมอาหาร การ์ด แก้วใสสองใบค่ะ น้ำเย็นแล้วก็น้ำร้อนค่ะ ทีนี้ตอนนี้นะคะ พี่บีมีคำถามมาให้น้องๆค่ะว่า ถ้าสมมติว่าเราเอาแก้วใสสองใบนี้นะคะ ประกบกันแบบนี้อ่าข้างบนเนี่ยจะต้องเป็นน้ำร้อนหรือน้ำเย็นที่จะทำให้น้ำทั้งสองเนี่ยแยกตัวกันออกชัดเจนค่ะ น้องๆลองทายกันสิคะว่าจะเป็นน้ำร้อนหรือน้ำเย็นดีเอ่ยงั้นเดี๋ยวเราทำการทดลองกันเลยดีกว่าไหมคะ ใส่น้ำเย็นที่แก้วหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำร้อนอีกแก้วหนึ่งนะคะ ใส่จนปิ่มแก้วเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาสีผสมอาหารนะคะน้องๆใส่ลงไปในน้ำร้อนค่ะเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสังเกตได้ง่ายๆค่ะ อ่า ค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็เอาการ์ดนะคะ คว่ำไว้ที่น้ำเย็นค่ะ ชึบแล้วก็อย่างนี้นะคะ ค่ะพอปิดการ์ดนี่นะคะน้องก็ยกขึ้นมาอย่างนี้ แล้วคว่ำลงโอ้โห ที่การไม่หลุดนี่เพราะอะไรคะเพราะแรงดันอากาศจากข้างนอกนะคะมันดันไว้ค่ะทีนี้เรามาทดลองกันต่อเลยดีกว่าค่ะ พอคว่ำอย่างนี้แล้วนะคะเดี๋ยวพี่บีจะลองดึงการ์ดออกนะคะ ต้องดูด้วยนะคะว่าให้ปากแก้วของข้างบนข้างล่างเนี่ยวางเท่ากันด้วย โอ้โห ผสมสีกันอย่างรวดเร็วเลยค่ะงั้นแสดงว่าน้ำเย็นอยู่ข้างบนเนี่ย ไม่ทำให้น้ำแยกนะคะเดี๋ยวเรามาลองว่าถ้าเอาน้ำร้อนอยู่ข้างบนจะทำให้น้ำเนี่ยแยกกันหรือเปล่าค่ะแก้วหนึ่งใส่น้ำเย็นแล้วก็น้ำร้อนเหมือนเดิมนะคะ โอเคหยดสีลงไปในน้ำร้อนเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็เอาการนะคะปิดลงไปที่ฝาน้ำร้อนนะคะ แล้วก็คว่ำไปเหมือนเดิมค่ะ แยกชั้นจริงๆด้วยค่ะน้องๆแสดงว่าใครที่ตอบว่าน้ำร้อนอยู่ข้างบนนะคะถูกต้องนะคะโหเก่งมากเลยค่ะ เห็นไหมล่ะคะน้องๆคำตอบก็คือน้ำร้อนนั่นเองนะคะน้ำร้อนอยู่ด้านบนถึงแยกตัวชัดเจนนะคะงั้นเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราทิ้งแก้วนี้ไว้สักพักก่อนดีกว่าค่ะเดี๋ยวเราไปสรุปผลการทดลองกันก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะน้องๆและเมื่อทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะคะสักพักอย่างที่พี่บีบอกนะคะนี่ค่ะน้ำผสมรวมกันเรียบร้อยแล้วนะคะที่น้ำผสมกันเพราะอะไรเพราะว่าน้ำเนี่ยลดอุณหภูมินะคะเป็นอุณหภูมิห้องค่ะทำให้น้ำสามารถรวมตัวกันได้แบบนี้ค่ะและน้องๆอย่าลืมนะคะการทดลองนี้เนี่ยต้องใช้น้ำร้อนค่ะน้องๆควรมีผู้ปกครองนะคะอยู่ใกล้ด้วยนะคะเพราะว่าน้ำร้อนเนี่ยจะได้ไม่ลวกมือนะคะ
ค่ะ จากการที่ได้นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอไปนะคะ ครูขอทบทวนผลการทดลองให้นักเรียนฟังดังนี้นะคะลูก จากการที่เราเอาน้ำเย็นนะคะไว้ได้บนไว้ด้านบนและน้ำร้อนเนี่ยอยู่ข้างล่าง และเมื่อเราดึงกระดาษกั้นออกนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามันจะเกิดการผสมสีกันนะคะ แล้วก็น้ำร้อนกับน้ำเย็นก็จะมีการผสมเข้าด้วยกันด้วยนะคะ และเมื่อเรานำน้ำร้อนไว้ด้านบนและน้ำเย็นไว้ด้านล่าง ก็จะไม่มีการผสมสีกันนะคะ และน้ำร้อนก็จะไม่มารวมกันกับน้ำเย็น ตรงนี้เพราะว่าอะไรนักเรียนทราบไหมคะ ก็เพราะว่าน้ำร้อนและน้ำเย็นเนี่ยมันมีความหนาแน่นแตกต่างกัน น้ำร้อนมีความหนาแน่นน้อย มันจะลอยตัวอยู่ด้านบน ส่วนน้ำเย็นเนี่ยมีความหนาแน่นมากกว่า มันก็จะจมอยู่ด้านล่างนั่นเองนะคะ เอ่อทีนี้นักเรียนคิดว่าจากการทดลองที่ผ่านมาเนี่ย นักเรียนใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อะไรบ้างเนาะ นักเรียนลองคิดดูนะคะที่ครูสอนนักเรียนไปเมื่อตะกี้นี้นะคะว่าทั้ง สิบสี่ ทักษะจากกิจกรรมการทดลองเมื่อกี้นี้นะคะ นักเรียนได้ใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อะไรบ้าง ครูให้นักเรียนใช้เวลาคิดและตอบนะคะ ใน เอ่อนักเรียนทำในใบงานที่ครูแจกให้นะคะว่านักเรียนได้ผลการทดลองอะไรและก็ เอ่อทักษะที่นักเรียนได้จากกิจกรรมนี้มีทักษะอะไรบ้าง นะคะ ให้เวลา ห้า นาทีค่ะ นักเรียนลงมือเขียนนะคะ แล้วก็ถ่ายส่งมาให้ครูดูเลยนะคะ ในแต่ละคนค่ะ อ้าว ได้เวลาแล้วนะคะ มีใครคิดเหมือนครูอ้อยบ้างไหมว่าทักษะที่เราได้เนี่ยมีทักษะอะไรบ้างนะคะ เราก็จะได้ทักษะการสังเกตใช่ไหม เพราะนักเรียนสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้น ใช่ไหมคะ ว่ามันเป็นยังไงจากผลการทดลองนะคะ เราก็ยังได้ทักษะการพยากรณ์ด้วยนะคะ เพราะนักเรียนจะได้เกิด ยังไงคะ มีการพยากรณ์ขึ้นในการที่เราจะดึงกระดาษออกจากกันว่าน้ำเนี่ยมันจะเกิดน้ำสีสองสีเนี่ยมันจะมีการผสมกันหรือไม่นะคะ ทักษะต่อไปก็คือทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซ อันนี้สังเกตดูได้จากตรงไหนคะลูกนะคะ สังเกตการที่เราเอาแก้ว สองใบมาประกบกันนั่นเองนะคะ ในการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซ การลงความเห็นข้อมูลนะคะ อันนี้ก็เกิดจากการที่เราอภิปรายสาเหตุของการเกิดผลการทดลองนั่นเองนะคะ และเราก็ยังได้ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลด้วยนะคะ นอกจากนี้เราก็ยังได้ทักษะการตั้งสมมติฐาน นะคะ เพราะว่าก่อนการทดลองเราต้องตั้งสมมติฐานนะคะ ได้ทักษะการทดลอง การตีความหมายข้อมูล แล้วก็การลงข้อสรุปนะคะ ทักษะการจำแนกประเภทด้วยนะคะนักเรียนนะคะ ที่กล่าวมานี้นักเรียนอาจจะได้ทักษะมากกว่าที่ครูคิดก็ได้นะคะ นักเรียนก็ ฝากนักเรียนนะคะ นะคะ ให้นักเรียนหาคำตอบนะคะ แล้วก็ส่งงานครูตามที่ได้รับมอบหมายในกิจกรรมวันนี้นะคะ เป็นไงบ้างนักเรียน พอจะเข้าใจกันบ้างไหม นะคะ ถ้าไม่เข้าใจ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ นักเรียนเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะเด็กๆ แล้วก็ เอ่อถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนสามารถสอบถามนะคะ เรื่องเก่าในคลิปหน้ากับครูได้สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ